เดี๋ยวเอาโม่ตก
โอโม่เห็นอะไรกันไหมคะ ลูกชาย ป๊าป๊าซ่อมรถโอโม่ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยซูมซูมนี่เห็นไหมเนี่ย เขาเปิดประตูรถไว้เพื่อซ่อมรถแต่ทำไมป๊าป๊า
ขึ้นนะ
โอโม่กระโดดขึ้นเลย
มา สนใจใครนะ
แล้วขึ้นไปเป็นชั่วโมงแล้วด้วยไม่ยอมลง
ผมไม่สนใจใครนะ
ลงไหมลูก เดี๋ยวไปดูใกล้ๆเดี๋ยวไปดูใกล้ๆว่าจะลงหรือเปล่าโอโม่ลงไหม ปะ ลงไหมคะ ปะ ไม่ลงป๊าป๊าแข็งทื่อเลย
ผมยังลงไม่ได้ครับแม่ครับ
ไปลูกปะ
ผมต้อง
ไป
ไปเที่ยวไหนแม่
เร็ว เขายังไม่ไปลูก นู่นเขาไปกันสงกรานต์อีกหลายวันอีกอาทิตย์กว่า
ผมเชื่อผมเชื่อ
ไป ไปเร็ว
คุณแม่จัดชุด
นี่ตัวแข็งปากเลยเนี่ยดึงแล้วไม่ยอมมาด้วยเนี่ยดูดึงมือกลับอีกต่างหากไป
ถ้าคุณแม่จัดชุด แสดงว่าคุณแม่จะไป
ไป รถยังไม่เสร็จเลยเนี่ยป๊าป๊าทำรถอยู่เห็นไหม เนี่ยป๊าป๊าทำรถใหม่ รถมันยังไม่ถูกใจป๊าป๊าก็ทำใหม่ เดี๋ยว
ไม่ถูกใจโอโม่ครับโอโม่
ไปนอนในบ้านกันดีกว่าปะ อยู่บนรถมันร้อนลูกแดดมันลงเต็มๆเลยไปนอนในบ้านมันแม่เปิดพัดลมให้ปะ ปะ เร็ว นี่ดึงแล้วนะเนี่ยไม่ยอมมาปะ ไปเร็ว เร็วเดี๋ยวแขนรูด ทำไมดื้อจังเลยอ่ะ หมาติดเที่ยวอ่ะ ไปเข้าไปนอนในบ้านกัน เดี๋ยวสงกรานต์ก็ไป
อยากไปด้วยครับแม่นะ